ตอนนี้นายกเตรียมตัว แข่ง S ที่2ของวันนี้ครับ ซึ่งกำลังจะเข้าจุดสตาร์ท เข้าจุดสตาร์ท S2 ครับท่านนายก ขณะนี้ เมื่อกี้อันดับหนึ่ง ทำเวลาพลาดไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นท่านนายกกัน ไปแล้วครับไปแล้วครับ ยาวไปครับ นี่ก็ สุดกล้องแล้วครับ ต้องรอ ดูตอนแกกลับมาอีกรอบหนึ่ง13844ครับ สำหรับ S ที่2ของวันที่2